ราภาเข้ากันกูหา
สวัสดีครับมื้อนี้ เป็นมื้อ แห่กันหลอนครับ แต่ว่า โรงทานหลายครับ เดี๋ยวไป เอาน้ำแข็งเกล็ดหิมะมากินก่อนครับ เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็แห่กันหลอนมาแล้วครับ ซ้ำว่างครับ เดี๋ยว สิไปเอาครับ นี่ครับ แน่กับลูกน้องลูกน้อง ลูกน้องหลายเลยวะ มีสีอะไรเนี่ย
สีแดง สีฟ้า
สีได้อีก
สีส้ม
สีได้อีก
สีอันเขียวสีน้ำตาลเออตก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 
เดี๋ยวจะไปกับลูกน้องครับ อย่ามันยางก่อนดึงกระเป๋ามันไว้
เลือกเขาครับ
มีกระพัดก็มีครับ แต่ว่าสิมาเอาน้ำ น้ำ
หลอดอยู่ในขันนั่นละ
รอคิวก่อนครับ ฮะ ที่ศพ เดี๋ยวรอรอคิวแป๊บหนึ่งมาแล้วครับ รอ เอาเบา
นี่กินเลยเดี๋ยว
มื้อนี้โรงทาน
ต่อไปใส่ต่อ
นี่ไปนี่โรงทานหลายอยู่ครับแต่ว่า มาช้าโพดครับ ก็เลย ติดภารกิจหน่อยหนึ่ง ก็เลยเพิ่นเก็บ ไปก็ หลายเติบแล้วครับเหลือแต่ ผู้ที่มาใหม่ครับโรงทานก็ ยังบ่ทันได้กลับครับเพิ่น จัดเตรียมอาหารมาหลายครับ
เจรจาขับความจากบุรี
เดี๋ยวว่าเบิ่งโรงทานก๋วยเตี๋ยวตัวครับ แม่ครัวกำลัง ไปพักผ่อนตัวข้าวครับ ไปเอาโรงทานยำมากินครับ
เป็นดินนันนาเงายิงเป็นที่เพิ่งแก่สัพพะสิ่งอาศัยอันหนึ่งเป็นดุจดังน้ำสมุทรหลวง
แหมไปอีกแล้วครับไปเอาโรงทานยำมากินอีกแล้ว
หลายอย่างแก้วเป็นพันธาตกจักรวาลเหตุทีลีนาตังถูกตังวา
เอา แนะนำก็ได้อิหยังแซ่บ
แม่บานว่าหูนี่แหละ
ว่าถูกกันตัง
เอากระเพาะปลา
เออ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เออ
ยำยำมะม่วง
อืม อืม
ตำเย็นมาข้าวผัด
อืม
เดี๋ยว
เออ
ชาเขียว ชานม มีสมีละ
เออ อยู่ไสบัดอยู่ไสบัด
จากพาพาแผ่ศึกสันโดยเหตุใน
เออ พาไปแนะนำได้ไหม
เอากิจผู้กันบอกกันบอกมีบุตรีสาวัน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับ ว่าท่าน เด็กน้อยเอาไปกินทุกคนครับ เมียครับพักเมียข้าวหนึ่งครับพักเบรกครับ เด้อ น้ำก็จะใกล้เบิดแล้วครับน้ำครับ
ก็พิจารณา การด้วยปะ
เฮ็ดจนน้ำบกครับ
เขาก็ยังว่าบ่บ่ผิดบ่ชอบด้วยเหตุประกอบด้วย
น้ำโรงทานน้ำส้มก็มีครับ
ว่าบ่ดี
โอ้หลายสีครับ
นี้ไปเจรจาพระพระของบุรีไปบวช
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกหม้องหนึ่งครับ คน อยู่ใกล้โรงเรียนครับเด็กน้อยก็มากินดีครับโรงทานครับ อันนี้ ยายหน่อยครับกำลังทอดกล้วยครับ แผนกทอดกล้วยครับโรงทาน เด้ย มีหยังแนวมีแต่กล้วยอย่างเดียว
กล้วยกำนัน กล้วยกำนัน อยากบ่
อยากอยุ่นบ่ทันสุก เฮ้ยตาคิ้วไว้เนาะ
ไปต่อคิว
คิ้วยาวเด้อน้องต่อคิ้ว
ยาว มันต้องใช้เวลาตัว
เร่งไฟขึ้นอีกเว้ย เดี๋ยวไปตามขั้นตอนหมด
มันฮ้อน มันฮ้อน มัน ว่ามันติดอยู่
ผู้เฒ่าหลายนะผู้เฒ่า
ผู้สาวหลายตัวนะ
แซ่บปะ
บ่
บ่แซ่บคือเอามาอยู่
อยากกิน
เดี๋ยวนำไปเบิ่งครับ อันนี้ ว่าแม่นกินหลายจนขืนอืดครับนี่กิน อันนี้ถ้วยที่ที่สิบแล้วครับนี่ถ้วยถ้วย เอ้ย เห็นอยู่เห็นอยู่เอ้ย ฮะ หาถ้วย เอ้าเฮ็ดได้จั่งไดวะ
เจ้าในวันเจ้าเจ้าในวันเนาะ
ฮะ
เจ้า
ถ้วยเดียวใส่หลักฐาน
เว้ยหลายหลายเจ้ากินจังถ้วย
เต
ขึ้นอ่ะ
บ่นับมื้อคืน มื้อนี้
เออ โคตรหัวเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ยัง ได้ไปยัง
ถาวรนี่แล้ว
แม่งก็เดี๋ยวทำไมก๋วยเตี๋ยวไม่หอดเนี่ย
เอา ยังว่าก๋วยเตี๋ยวโรงทานเนาะมันสิดีปานก๋วยเตี๋ยวซื้อได้บ่ แม่นบ่อ้วน
แม่น กระแสไปแล้ว โอ้แซ่บแล้วก็ฟรีใช่ก็
ของฟรีบ่มีในโลก
มี นี่ดิของฟรี
แต่มีแต่
มีงาน
แต่มีแต่คุณเวท เนาะ
อืม เนี่ยหันไปยังอยู่มัน
ไก่ ไม่อยู่อยู่
ฮะเออแม่แม่แม่
ของพูดพูดนี่ผู้สาว ผู้สาว มีแต่ผู้สาว
ของของฟรี ของฟรีกินได้เบิดมื้อครับ ของซื้อเบิดมื้อมากินก็ได้ครับสำหรับ
ของพี่กินได้เบิดมื้อ
เออ
ของพี่
ไม่ไม่เว็บ ของฟรีมีในโลก
เอากินต่อลีลาเด้อวะ ไปลักกะตาผู้ใดมา
เออตาไปจับได้ ใช่ ก๋วยเตี๋ยวใส่นมมันแสบป่ะวะ
แต่ไม่ถ่ายคลิปที่ไหน
ฮะ
เออไม่ถ่ายคลิปหรือว่า
เพิ่นแห่เวทมาบ่ละ เอ้ยเพิ่นแห่กันร้อนมาบ่ล่ะ
จะได้ไป
วันนี้มาไป
บ่นั่นมา
เนียนหนัง
ว้าวอ่ะ
เอากินต่อ
ไป
มึงก็อ้าปากขึ้น
โอ้
กว้างๆไหมเคี้ยใส่เคี้ยใส่เห็นไหม
โอ้ยไปกินข้าวใหญ่เลยเนาะ
เนี่ยมันยามมันมันยามนั่นว่าอยากกินฮ้อนๆมึงจะเอาจงไว้ให้มันเย็นให้หยัง
กินฮ้อน ไปว่าเดี๋ยวว่ากินฮ้อนเลย
มันยามนั่นว่า กินฮ้อนๆ กินฮ้อนๆสิเป้าให้หยังก็กินฮ้อน ถามเนี่ยแต่กันกินฮ้อนๆสิเป้าเฮ็ดหยัง
ว่าได้กินฮ้อนเลย
เอา
มีบาแล้ว
กินกินยาพาราเครื่องนึงเลยหัวหลอ
กล้วยทอดเรียบร้อยครับเอ้ยแล้วแล้วครับเดี๋ยวเฮาสิถ่าคิวเอา
มันพอไม่รู้
เอาถุงมาใส่แม่พี่โก้ เอาถุงมาใส่
ของอยู่หมองถังน่ะแม่ ของว่างอยู่หมองถังเขียวๆน่ะ
อันนี้ยายตุ๋ยกำลังเอากล้วยลงครับ
ได้ได้ได้แล้วสิไปบอกให้
ไปไปเอาทางคุณ
แข็งใส่เยอะๆพ่อมาเอาแค่พ่อไปขายน้ำแข็งน่ะก็ลักอ่านมาขายแล้วแล้วแล้วอ่านมาขายนะ
แน่ ยายเขียวกำลังสิ ปั้นน้ำแข็งครับ
ยั่วๆจ้า เลยจ้า น้ำแข็งใสแล้วก็ทำบุญด้วยกันนะคะ เอาบ่นะ อ๋อ คือบอกคือแต่คือบอกคือแต่เรา แต่สอนไปไหนเอง พอดีถวยมันเบิดน้ำแข็งเบิดจบการแสดง ว่าเราไม่หมดหรอกแต่ว่าขนมปังเราหมด
อ่าเท้าทอดกล้วย ใกล้สิได้แล้วครับลงท่านกล้วยลงท่านกล้วย เป็นไงเย็น
ฮะ
เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บแล้วนะ
เด้อ
อาจิ้มเบิ้ง
มือบ่ว่าง
นั่นได้หันน่ะ อันนี้ไปอันนี้
นี่ครับได้แล้วไป ไปบุญ โอเคครับเฮาก็ได้กล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้เลาะกินอย่างเดียวครับ
วางเดือกต่างเขานุ่งสบ
อันนี้ก็เป็น ทีมงาน เป็นทีมงานคู่บ้านดงหมากไฟครับ เอาอันต้นกันหลอนมา ทอดครับ กำลังถือไปครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอย่าลืม กด ติดตามช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับ สวัสดี
เลยครับ
สวัสดีครับ